ใครมองหารถบรรทุกหนักบรรทุก ห้า ตัน หก ตันขึ้นไปนะคะ มาทางนี้เลยจ้ะ วันนี้นะจ๊ะเนเน่มากับ Toyota REVO รถปี สองพันสิบแปด เครื่อง สองจุดแปด และที่สำคัญคันนี้ได้เป็นเพลาลอยของ ที ซี พี วาย ยกทั้งเซ็ตจ้ะ มา เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบคันว่าคันนี้นะคะพร้อมบรรทุกยังไงบ้าง ให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยค่ะ คันนี้ Toyota REVO นะจ๊ะ ปี สองพันสิบแปด เป็นรถสีขาวสวยๆเลย กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมตัดกับสีดำ ดันโลโก้ Toyota ที่เป็นโครเมียมขึ้นมานะคะ และดูตาไฟ ตาไฟ Toyota นี่เป็นอะไรที่สว่างมากนะคะ ขับรถอยู่ข้างหน้านี่คือแยงตาให้สุดนะคะ เพราะว่าอะไร ดูดิ โคมไฟใสๆสวยๆ โคมไฟแบบ multi-reflector นะคะ กระจายแสงให้สุดฤทธิ์นะคะ ล้อหน้าค่ะลูกค้าขามาเดี๋ยวเนเน่จะพาดู คันนี้นะคะ ล้อหน้าเป็นล้อกระทะนะคะ จากโรงงานนะคะ ยางเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ฟรีทั้งสี่เส้น เพราะว่าคันนี้น้องเพิ่งเข้ามานะคะ ยางยังไม่ได้เปลี่ยนยางยังเป็นยางเดิมนะ จากเจ้าของที่เอามา turn รถที่หน้าร้านนะจ๊ะ คันนี้นะคะ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะจ๊ะ และนี่เลยจ้ะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด อย่างที่เนเน่บอกเลยนะจ๊ะ มีคิ้วมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้และใครที่จองรถกับเนเน่วันนี้ค่ะ ติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลยรอบคันนะจ๊ะ บอกเลยว่าฟิล์มดียี่ห้อดีติดเองกับมือ เพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงได้เลยลูกค้าจ๋าที่จะเป็นโครเมียมแล้วนี่ค่ะ คอกพร้อมบรรทุกสุดๆ ใครที่กำลังมองหานะคะ คอกสิบชั้นนะ บรรทุกหนักๆไปเลยนะคะคันนี้นะ เออ นี่นะคะ ลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วเรียบร้อยมีใบรับรองจากวิศวกรนะคะ และนี่ค่ะ ตรงนี้เนเน่ภูมิใจนำเสนอที่สุดเพราะเขาคือ เพลาลอยของ ที ซี พี วาย นะคะ ส่วนยางเนี่ยเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่นะ เปลี่ยนยางให้ใหม่เลยเป็นมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู เอาให้พร้อมบรรทุกเลยนะคะ ลูกค้าค่ะใครที่กำลังมองหาต้องรีบมาจับมาจอง และคันนี้เขาเป็นรถที่ต้องใช้งานใช่ไหม ต้องออกงานใช่ไหม กลัวใช่ไหม เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันมันแพง เอาไปเลยค่ะ จองกับเนเน่วันนี้ หนึ่งพัน บาท ช่วยเติมน้ำมันกันถึง หก เดือนค่ะ ช่วยเติมน้ำมันไปเลย หก เดือนนะ จองกับเนเน่วันนี้แค่ หนึ่งพัน ค่ะ มา เดี๋ยวจะให้ดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะจ๊ะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ มีรอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่นะจ๊ะ คานหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ ของเหลวภายในเครื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำมันเบรกนะคะ หม้อนงหม้อน้ำนะดูแลให้อย่างดีนะจ๊ะ เปลี่ยนถ่ายให้หมดนะคะ แบตเตอรี่ก็จะดูแลให้นะจ๊ะ ส่วนตรงนี้เนเน่ก็คือเปิดให้ดูเพื่อให้ลูกค้าดูนะคะ ว่าห้องเครื่องเราไม่มีเยิ้มนะ สวยๆมาเลยใครที่สนใจนะคะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาเดี๋ยวขออนุญาตปิดห้องเครื่องสักครู่จ้า เออ ใครที่รู้สึกว่าอยากได้เครื่อง สองจุดแปด เพลาลอยคันนี้จริงๆเลย ต้องรีบทักรีบโทรเข้ามาหาเน่ๆช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ เบอร์ไลน์ขึ้นให้แล้วนะจ๊ะสะดวกช่องทางไหนทักเข้ามาค่ะ โทรเข้ามาช่องทางนั้นได้เลยสำหรับวันนี้นะคะเนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้าน รถมือสองรถสวยๆแบบนี้นะคะ ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่นะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ